สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนบ้านหนองโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต สอง เป็นโรงเรียนของเรา เรามีความสุขที่ได้มาโรงเรียน เพราะโรงเรียนของเราเป็นสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนของเรามีผู้อำนวยการสถานศึกษา คุณครูและบุคลากร ช่วยกันดูแลใส่ใจความปลอดภัยในสถานศึกษา ทุกกิจกรรมที่โรงเรียนของเราจัด จะมีคุณครูเป็นผู้รับผิดชอบ คอยควบคุมดูแล ถ้าโรงเรียนของเรามีโจรไม่ต้องเป็นห่วง เพราะโรงเรียนของเราติดกล้องวงจรปิด ในโรงเรียนของเรามีคนชอบบูลลี่ คุณครูสอนว่าการบูลลี่คนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำ เมื่อมีคนบาดเจ็บจากการทำกิจกรรม ให้รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากเจอคนทะเลาะวิวาทกัน ให้รีบแจ้งคุณครูทันที เจอรุ่นพี่ที่ชอบขอตังค์น้องๆแบบนี้ ต้องให้คุณครูจัดการ โรงเรียนของเรากำหนดเวลาเปิดปิดประตู หน้าต่าง อาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ อย่างชัดเจน ภัยมากมายที่อาจเกิดขึ้นในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ พวกเราสามารถช่วยกันทำให้สถานศึกษาของเราเป็นสถานศึกษาปลอดภัยได้ด้วยการ